ในดึกดื่นค่ำคืนแห่งนี้นะครับ ทุกคนอยู่กับผมและลูกเป็ดพันไข่เพศเมีย ผมสต็อกไว้เพื่อบริการส่งทั่วประเทศครับ นี่ครับ ลูกเป็ดสวยๆ ครับ ถ้าคุณสนใจซื้อเป็ดกับผมนะครับ คุณจะได้ความมั่นใจ นั่นก็คือผมสามารถเปิดกล้องให้คุณเห็นตัวผมและลูกเป็ดได้เลยนะครับ ผมสามารถส่งให้คุณก่อนได้ เมื่อคุณนับจำนวนว่าครบไหม มีตายระหว่างการขนส่งเดินทางหรือไม่ และคุณค่อยโอนเงินให้ผมครับ มันปลอดภัยนะครับในการซื้อนะครับ เราขายตัวเมียแท้ 100% นะครับ นี่ครับ นี่ปล่อยไปบ้างแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยในคอกนี้ครับ ตรงโน้นก็มีครับ ผมเลี้ยงในคอกสูงนะครับ ในคอกสูงนะครับ ดูแลจัดการง่ายครับ ใครสนใจสั่งซื้อลูกเป็ดนะครับ เพศเมียพันไข่ครับ ขายตัวละ 40 บาทรวมส่งครับ เข้ามาหน้าแรกของโปรไฟล์และกดลิงก์เลยครับ เข้ามาหน้าแรกของโปรไฟล์และกดลิงก์จะลิงก์ไปที่ไลน์ผมได้ครับ